สวัสดีในวันที่ฝนตกปรอยๆ <laughs> มื้อนี้สิมาบอกสูตรปุ๋ยเร่งขยายหน่วยครับ เร่งขยายลูกเพิ่มความหวานของแตงโม ตอนนี้ได้ห้าสิบสี่มื้อครับ ฝนตกทุกมื้อเลยครับ โอ้ย หนักหนักหนัก ตกมื้อละสามเวลา น้ำยังขังอยู่ เอามาเข้าเรื่องกันเลยครับ สูตรปุ๋ยที่ใช้ก็คือ ปุ๋ย สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ด หรือ สิบสาม สิบสาม ยี่สิบสี่ ครับ ใส่ตอนหน่วยส่ำไข่ไก่ เห็นติดลูกแล้วครับ แตงโมก็สิใหญ่ อันนี้มันบ่ใหญ่เต็มที่แล้วครับ มันแสงบ่ค่อยพอปานใด เบิ่งติล่ะครับ บรรยากาศแทบจะบ่มีแดดเลย แถมมีฮ่มของข้าวโพดบังอีก ได้หน่วยละ สองสาม โลอยู่แล้วครับ พอใจแล้วล่ะส่ำนี้ สำหรับหน้าฝน สำหรับฝนตกชุกแบบนี้ หน่วยละยี่สิบสามสิบบาท พอได้อยู่ดอกครับ ปุ๋ยทางใบผมบ่ได้ฉีดเลยเด้อครับ ผมให้แต่ทางดินอย่างเดียวเลย ทุกสูตรเลย ตั้งแต่ปลูกมา หน่วยนี้บ่ได้ห่วง เน้นทางดินอย่างเดียว ฮอร์โมนอิหยังบ่ได้ฉีดเลยครับ ฉีดแต่ป้องกันแมลง ที่เหลือเน้นทางดินล้วนๆครับ โอ้ย หน่วยนี้ ขายบ่หน่วยนี้ คือยาวแท้ เก็บไว้กินเองอะ สุกแล้วบ่ เก็บไว้กินเอง แล้วสิลองเก็บเม็ดไว้ ปลูกต่อ <laughs> นี่ครับ หน่วยส่ำนี่ หน่วยส่ำนี่เริ่มใส่ปุ๋ยรอบสุดท้ายแล้วครับ สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ด หรือ สิบสาม สิบสาม ยี่สิบสี่ นี่ หลงมาจั่งใดบุนี่ โอ้ ทางใดฝนตกแน่ครับ ตกดีคือทางนี้บ่ครับ หนักหนักหนัก แบ็กบอม แบ็กบอม สองลูกคู่ ชึบชึบ พอใจแล้วครับ หน่วยส่ำนี้ สำหรับที่บ่มีแดดสังเคราะห์แสงแบบนี้ ใส่ปุ๋ยหลายก็บ่มีประโยชน์เด้อครับนี่ แดดบ่มี คลิปนี้มีประมาณนี้แหละครับ ขอบคุณครับ